สบายดีสวัสดีเด้อผมแม่พี่น้องมากินข้าวแลงน้ำกันขวบหมกบวบเชยอันซ้นหมูผมแม่พี่นอ้อนมามามาขมา,มา,มา,มาเอฟซียุกไกยูก่ไกลมากินข้าวน้ำกันผมแม่พี่น้องขวบเป็หมูบวบอืมแหวนๆเป็นหมูไงมัน ออกด้วย่ะสบายดีสวัสดีพี่น้องมากินข่าวน้ำกันเด้อขัวฟักขัวหยาขัวมะบัวบางน้อยใส่กหมขัวหยากินข่าวแรงขัวพัดกับบัวแส็บบัวเคยได้พัดแจ็คเท้าพัดบนแส็บก็เได้แส็บก็มะบัวบางน้อยนี่แหละบัวเบียมอันนี้บัวแมนบัวธรรมดานี่แหละ บวบนกับแซ่บคือกันแซ่บคือกันแซ่บคือแบบหวานเดียวมันอะว,วะมามาพี่นอ้องอันนี้กินข้าวแดงน่วกัน,น,อ,อ,นอืมพาชิ้นหนึ่งอเนื้มแซ่บมันบ่เฮ้ยแซ่บ và nó mình sẽ kèm tay của ta ăn kèm o nó với đi, đi mà rồi đấy, Có mẹ về non ấy Ám nạ bóng mà hoa nhanh หัวลมมองกับพี่น้องเลยนะเพราพี่น้องทุกบ้านเหรอใครมังดาวนาวอยู่บ่ัวดชอบแบบกแซ่แส่ไบบนั้นเนาะ กระดาเ n o รบอังไม่นอกระกนดีคอกันดอ พวกเกิดพวกอายุก no. ันพลังเฉดได้เป็นยังได้หมิดหม o i อยู่เลยนะบ่สบายบ่ได้ไรพวกเห็นหมิ่นมัเนาะเนาะนี่ว่าพยายามเล่าอะไปประเทศมงดาวกันนี่ไปประเทศดาวบอกเวรหมิมามีนมาเฮงหน่อยได้ลาเดือนแล้นะลาเดือนหมีนมาหาหน่ยเด้ออยู่ดีมีแห้งอยู่อะ หรือเป็นเจ็บไข่บอกหรือยังไงว่นเจ็บตีมีพลังเสดยุด่งแดงอย่างเป็นยุ่อุ้งปลารีบอกอยกเป็นบะไรบอกใช้กะมีนะ หลังอังกฤษมีเมือนอนะเดี๋ยวก็ว่าอันจือสี่งมาไว้ขวากินยำแนงที่มาตรการด้วยเรายำไปกินจับเขาไปกันนะต้องเอเนื้อแห็งไปกินไปหรอก อันนี้แข็งไปกินแลส่งยัง่ส่งยังเลยอนนึงก็แค่เคี่ยวเนี้วไปครับเลยก็แล้วไปการคื่อเขาจะไปกินบราหยากร้อแต่ขาเนืวอ้าวกได้มันมกแค็นพ่อแม่ดีเนาะ ชอบกินผักโตแซ่บเด้อพ่อแม่พี่น้องพัดพัดซิ้นหมูใส่นหมูบ,บ,วบวกนี่แซ่บเด้อลองมึงเด้อยใส่บนัะนได้พัดหมกบวกอ,อ่อ,อนๆหมกบวกหมอ,อ,อนะบ,บอกหมูบวกแก่บางคนไม่จะแกงใส่กระไม่บอกแกงออกออก,ออกมาไม่เหมือนนี่แซ่บกว่า แคบ,บกลัวอันน่าไปแกงจะออกออคันมันกบอันบ้านห้ากบดันช่ช่องแสบ,บอยู่แต่บุค่คลมักเจ้าของมักบวบตั้งแต่ไหนตั้งแต่ข้าวอยู่บ้านข้าวยังน้อยไม่มักกินน่ารู้ความ เ้าแกงหอม <ไป S 1> คืออบหอมเเหมือน,นปร้ๆนิดหน่อยอยือบ้านเรา่นมันมากินได้มากบวกหนึ่งกินกับแจวปูเจ้วปลาหนวยสั้นสตปลานึ่งอ๋อหอมนเฮื่อนมีเนซื้อจุนพันมาละมัน,น,นรักเบอร์เบยโอ้ยเดียบร้อยแต่เน,นมเขาเขายังหายคนอื่นบดละ เขาเนื้อเนเี่ยเขาแนวานักจำเขาอีดูเขาบางหิงแนวานักเขาเจ้าแดงเขาเจ้าอีหน่อยเขาอีหน่อยนักนักสิไปหายเอาชีฮามัดก็ได้แล้วนักยืนหนุนนักกึศีนเนี่ยตึงเนาะมันเม็ดเบาเบามือเขาญี่ปุ่นเนี่ยครับแม่นาะแต่พอแต่แม่ซื้อมาแบบนั้นนักอินดี้หรอบัดเขาอีเขาไมียน่าเน่ามันนะเขางั้นนะบ่ญนัก แต่ว่ามิดบิดามาดนกินกระเส็บยุตัวั้นก็นนะนี่ไงเป๊ะๆนะเนี่ข้าเจ้าข้าเจ้าแดมเสือนฟันเบ็ดตเยกระปุนกระปานอย่างนั้นขาเจ้าไม่นไม่เห็นพเป็น กันให้หนึ่งกับป้าตัวได้ถยทรหยสอปเขาบางเหงเป็นเขางันเขาอีรูเป็นเขาอันเขาดอป้าตัวมิดนั่นนะผมปมอมคือเขาอันป็นปุ่นอัอนกระดเตี้ันน่นกระดูกซีบมิลง ขาหามนึงประสีนี่ยก็กะใบหางผ่นนี่นเป็นยังไงเอ้ยน้องเขาไปถิ่มหมดเขา,า,าห่วงใหญ่ห่วงหนวห่วงนักแพอีกก,นก,อกอหนึ่งก็บบักใหญ่ๆอันบน้ำเลยอา้าวจะตังัะไห,หนึหง่งหมอก็คือหมอ เนื้อถั่วเอ้พี่น้องบอกน้ำกินบดเ้อเแลนาะคนไหพี่น้องอาย่งอยู่ไในหมอเฮานเอาิจแกงถั่วอันแซ่บหลายคนไหนพี่น้องิจแกงถั่วอนเพัดกินื้อน่้ไป มันมาพัดกินอะไแสบผมแม่พี่น้องคือแกงแต่แกงดองเบิองพี่น้องมันกันแดเกินแดดรูจากว่าเดจะได้กินเนี่ยกำลังหน่วยน้อยหลายขนาดทิดหนากันได้กินนีด มาเงินจะกินขเขาจะเอาไปกานเอาคนนี้ไปกินนะพอ,อเขาเจะมันดงไว้ไม่เอาไปเห็ดเวียงเึง่นวันมันอย่าเขามาห้อมอาหารตอนนนานเขาขายประจักษ์ นาำมันไม่แตกไปตีได้คือแตนนงางหมดเลยเอะไรบ้างบอกว่าอะ่รบ้างกินไรบ่เด้อ เพชรมังเพชรกินจะทองไข่เขาหยิบเลยหยินะแตก่อนมีแต่แกงบวแซบน้อยขั้วแซบบวมเป็นรองมึงบวมกบ ปลีป่นหาหายนแฟนอืมอืมพอบมกินไรนะบัดจานหนึ่งบวกินไรจานจนช่วยพงเขาช่องโจกทรับัองโเครึ่งน,นั่นอยู่เครื่งหนึ่ง ช่งตัวครึ่งอิ่มาตัวข้าวก้วยบางใหญ่อดคลิปซะก่อนยามาหลังมือไทยายาหลายลงยากกว่าไหน่เหาตั้งหลายชั่วโมงบ้านนี้นงตัหมาบิดคืนทำที่ไปแล้วที่ เก,ก็บมกพรกเมาตะว้าลืมเลยต่ความเบิ่งโอ้ยสามชิบคนที้นะพะวะ่ะลงแนวลงวองีกลงแนวลงอีกพี่น้งองสองส้นแต่ลงมันจะอ่ะจบคลิปขันยูไม่ไกล เมืองไทยเมืองนอกนี่ยประจำแบบไหนอินเทอร์เน็ตอยู่ในเฮือนเลยเนาะเมืองนอกเนี่ยเพื่อนๆอยู่กับเพื่อนโอเคพี่น้องบัร์เช็ดเดียบลอยถัวแดดกับเบอร์เช็ดขวดตู้นี้ให้เกลี้ยงก้อนหมูอยู่ดีมีแห้งพี่น้องไปโชว์ให้ไหมนะพี่น้องเด้อโอเคอยู่ดีไม่แห้งไม่จุกขอคนบาย